สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูและติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะพามาเช็คดูนะครับว่า หนูตัวเมียนะครับว่าช่องคลอดเปิดหรือยังนะครับ คือชุดนี้หนูอายุสามเดือนนะครับ มือใหม่แนะนำมือใหม่นะครับว่า จะดูแบบไหนนะครับ บางบางคนนะครับเริ่ม บางคนเริ่มเลี้ยงหนูนะครับก็ไม่รู้ว่า ช่องคลอด เปิดหรือยังนะครับ วันนี้จะพามาแนะนำและ พามาดูนะครับว่า หนูคลอดลูก ว่าช่องคลอดเปิดแบบไหนนะครับลักษณะของช่องคลอดนะครับ ช่องคลอดหนูตัวนี้นะครับ ยังไม่เปิดนะครับ ลักษณะที่ช่องคลอดหนูยังไม่พร้อมผสมนะครับ เปิดก็เปิดเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ลองดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้ ยังไม่เปิดนะครับ ลักษณะช่องคลอดที่ยังไม่เปิดก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะปิดแบบสนิทนะครับ เดี๋ยว จะพามาดูหนูตัวที่ช่องคลอดเปิดนะครับ ที่พร้อมจะผสมพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับ อายุน่าจะหก หกเดือนนะครับ ห้าหกเดือน หนูตัวนี้ แต่ว่ายังไม่เคยให้ลูกนะครับ ช่องคลอดเปิดนะครับ ช่องคลอดเปิดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะพามาดูหนูตัวที่เคยให้ลูกนะครับ ว่าช่องคลอดจะต่างกันหรือไม่นะครับ หนูตัวเมียชุดนี้นะครับ ให้ลูก ห้าชุดหกชุดแล้วนะครับ หนูอายุปีกว่า เดี๋ยวจะพามาเช็คดูนะครับว่า ช่องคลอด เป็นแบบไหนนะครับ ก็เชื่องอยู่ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนูชุดนี้ โอ้ย ขี่แล้ว ช่องคลอดก็จะเป็นรูแบบ ซ้ำๆนะครับ คือหนูผ่านการ ผสมพันธุ์และคลอดลูกนะครับ ช่องคลอดก็จะเป็นรู เป็นรูแล้วก็เป็นสีอย่างออกม่วงๆนะครับ ช้ำๆ ครับผมคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่มาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ ที่ ยังดู ช่องคลอดเปิดหรือไม่เปิดนะครับที่ยังดูไม่เป็นนะครับ ผมก็แนะนำ ให้ดูประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมและติดตามนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ